สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 026879999
พูดคุยกันนะคะกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ คุณฐิภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณโสภาคุณภัทรดลสวัสดีค่ะ
ครับประเมินยังไงดีครับสำหรับภาพรวมตลาดทองคำครับคุณฐิภาตรงนี้ก็เคลื่อนไหวไม่ร้อนแรงเหมือนตลาดหุ้นบ้านเรานะครับวันนี้เครื่องบ่าย YLG มองว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะวันนี้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาพอสมควรนะคะจากเมื่อวานนี้นะคะตอนนี้เองก็มาอยู่ที่ระดับ 1,325 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะโดยที่แนวต้านต่อไปนะคะก็คือถือว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งพอสมควรก็คือที่บริเวณ 1,330 และถ้าสามารถผ่านไปได้เนี่ยค่ะก็อาจจะได้ขึ้นมาทดสอบถึงบริเวณ 1,340 ค่ะโดยประเด็นหลักตอนนี้นะคะเกี่ยวกับตัวราคาทองคำเองก็ยังเป็นในเรื่องของการที่ government shutdown ก็ยังถือว่าเป็นข่าวหลักนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการรายงานการประชุมของการประชุมธนาคารกลางเฟดในรอบของก่อนหน้ามานะคะก็คือว่าอาจจะส่งผลกับการขึ้นลงของราคาทองคำด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะทำไมถึง คิดว่าให้แนวต้านด้านบนไว้ 1,330 ถึง 1,340 ล่ะคะ เพราะว่า ประเด็นที่หลายคนกังวลใจก็ยังคงต่อเนื่องอย่างที่คุณฐิภาบอกเรื่องของ government shutdown ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็คือว่าอย่างตัวประเด็นของ government shutdown เองถือว่าเป็นประเด็นที่จะส่งผลค่อนข้างบวกกับตัวราคาทองคำนะคะเพราะว่าถ้ายังหาข้อยุติไม่ได้กระแสของ safe haven เนี่ยจะเห็นได้ว่าเริ่มมีกลับมาแล้วแต่สุดท้ายนะคะคือเราเชื่อว่ากระแสตัวนี้จะส่งผลกับทำให้ราคาทองคำปรับขึ้นในช่วงสั้นๆเท่านั้นเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราเชื่อว่าทางสหรัฐเอง ก็จะหาข้อยุติได้นะคะก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันตัวราคาทองคำให้ปรับลงอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ณตอนนี้ในระยะสั้นๆเนี่ยค่ะก็ยังเห็นว่ายังมีแรงที่ทยอยซื้อเข้ามานะคะแต่ว่าที่บริเวณ 1,330 ถือว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังจุดแรกอาจจะยังได้เห็นแรงขายแต่ว่าถ้าสามารถผ่านแนว 1,330 ไปได้จุดต่อไปอยู่ที่บริเวณ 1,340 เหรียญค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าดูจากในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เห็นแนวต้านชัดเจนทีเดียวว่าผ่านไปยากเหลือเกินนะคะ แม้ว่าจะต่างกันประมาณสัก 10 เหรียญก็ตาม แต่ว่าจุดที่จะเห็นราคาทองคำย่อตัวลงมา เหมือนอย่างช่วง ประมาณสักปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ 1,000 ที่หลุด 1,300 เหรียญลงมา มันจะมีนัยสำคัญอะไรกับปัจจัยที่จะเข้ามาในช่วงนี้ไหมคะ ก่อนที่จะถึงการประชุมเพื่อขยายเพดานหนี้ของสหรัฐ
ค่ะในช่วงนี้นะคะคือเรามองว่าตัวราคาทองคำเองยังจะวิ่งอยู่ในกรอบโดยที่แนวรับของกรอบในรอบนี้อยู่ที่แนว 1,280 นะคะถือว่า เป็นแนวรับสำคัญทีเดียวก็คือไม่ควรจะหลุดที่กรอบนี้แต่ถ้าหลุดที่กรอบนี้คือภาพของราคาทองคำก็จะดูไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะคะถ้าหลุดแนว 1,280 ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อแต่ถ้ายังไม่หลุดโดยรวมก็ยังถือว่าเป็นลักษณะของการซื้อขายตามกรอบค่ะแล้วก็รอจนกว่าจะมีสัญญาณอะไรออกมาแต่อย่างพรุ่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่อาจจะได้เห็นการแกว่งตัวของราคาทองคำด้วยค่ะเพราะว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าการรายงานผลการประชุม ของสหรัฐเองจะออกมาเป็นในทิศทางไหนก็อาจจะได้เห็นการเหวี่ยงของตัวราคาทองคำค่ะ
อืมครับตัวของครับผม
ค่ะก็ 1,280 ก็เท่ากับโลรอบที่ผ่านมานี้นะคะ ค่ะ
ครับตัวของ SET50 นะครับประเมินภาพยังไงดีครับวันนี้
ค่ะสำหรับตัว SET 50 เองนะคะมีการดีดตัวขึ้นมา ค่อนข้างมากวันนี้นะคะก็คือว่าช่วงเช้าเนี่ยค่ะก็คือว่าเป็นในลักษณะของการมีการซื้อสุทธินะคะทั้งตลาดอยู่ที่ระดับประมาณ530ล้านบาทนะคะแล้วก็โดยรวมเนี่ยค่ะคือว่าเราก็ยังแนะนำนักลงทุนให้ระมัดระวังเพราะว่าสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่อง government shutdown ยังอันนี้ถ้าเทียบกับในฝั่งตลาดหุ้นถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันตัวตลาดหุ้นเองนะคะโดยที่ถ้าเป็นตัว SET 50คือแนวต้านแรกตอนนี้จะอยู่ที่ 990 ส่วนแนวต้านใหญ่จะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,000 จุด ซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านจิตวิทยาด้วยเหมือนกัน 2 จุดนี้เรายังแนะนำให้ขายนะคะ แล้วก็จุดย่อตัวก็คือที่บริเวณ 960 จุดค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ การที่สหรัฐนั้นมีการต้องปิดหน่วยงานบางส่วนของรัฐบาลยังคงดำเนินต่อเนื่องมานะคะ และแน่นอนว่าหลายคนบอกว่าจริงๆแล้วปัจจัยนี้น่าจะทำให้ราคาทองคำขยับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าณระดับแนวต้าน
อืมครับผม
1,330 1,340 ก็เป็นแนวต้านสำคัญนะคะคุณผู้ชมที่ผ่านไปได้ยากในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นมาชนแล้วก็ปรับตัวลงขึ้นมาชนก็ปรับตัวลงมีแรงในขายทำกำไรออกมา
ครับผม
แต่แนวรับที่จะลงมาด้านล่างนี่อยู่แถวๆโลเดิมนะคะ 1,280 ประเด็นที่ต้องติดตามรายงานการประชุมเฟดนะคะว่าจะมีนัยสำคัญอะไรหรือเปล่า
ครับผม
แล้วก็ติดตามด้วยว่าข้อสรุปเรื่องของการปิดหน่วยงานแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงเพดานหนี้จะได้ข้อสรุปอย่างไรบ้างนะคะ
ครับก็ช่วงนี้เน้นลงทุนตามกรอบที่ให้ไว้นะครับแนวรับ 1,280 เหรียญแนวต้านแรกนะครับที่อาจจะได้เป็นลุ้นกันที่ 1,330 เหรียญหากพ้นไปอาจจะได้ลุ้นกันต่อ 1,340 เหรียญนั่นเองนะครับนี่คือภาพรวมในการลงทุนในส่วนของตลาดทองคำนะครับวันนี้ตลาดหุ้นขึ้นมาร้อนแรงเหมือนกันนะครับสัญญาณทางด้านของเทคนิคจะบอกอะไรเราบ้างเดี๋ยวมาตรวจสอบพร้อมกันผ่านช่วงปรับสัญญาณเทคนิคหุ้นครับ